สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้ออีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู ลาบปลาคั้วนะครับ เริ่มแรกเราก็มาถอดเกล็ดปลานะครับ เราใช้ปลา ปลาสร้อยนะครับ ปลาตะเพียนน้อยนะครับ นี่เราก็มา ตัด เอาเกล็ดออกนะครับ แล้วก็เอา ขี้ปลาออกนะครับ แล้วก็เอาหัวออกด้วยนะครับ ก่อนเราจะเอาไปลาบนะครับ เราจะลาบ หมดเลยนะครับ ทั้ง ก้างเลยนะครับ อันนี้เราก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ต่อมาเราก็ มาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วเราก็ลาบให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไป นิดหน่อย เพื่อให้ เนื้อปลามันเหนียวนะครับ แล้วก็ไม่ติดมีดนะครับ พอลาบเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำพริกลาบนะครับ พริกลาบเหนือนะครับ ลาบสูตรเหนือนะครับ เราก็จะใช้น้ำพริกลาบเหนือนะครับ เอามาใส่ครกนะครับ แล้วก็เอาเนื้อปลา ที่เราลาบ ละเอียดแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เนื้อปลาจะเหนียวนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ตำตำ ตำให้เข้ากับน้ำพริกนะครับ มันจะเหนียวนะครับ ลาบเหนียวนะครับ ถ้าคนกินดิบเขาก็ จะกินแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ มันจะเหนียวนะครับ ถ้าคนกินดิบเขาก็จะเรียกลาบเหนียวนะครับแต่เราไม่กินดิบเราก็จะเอาไปคั่วนะครับวันนี้ ต่อมาเราก็มาหั่นผักก่อนนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ สะระแหน่นะครับ แล้วก็ผักไผ่นะครับ ผักไผ่หรือว่าผักแพรวนะครับ ต่อมาเราก็มา จะเริ่มคั่วนะครับ เราเอากระเทียมมาเจียวก่อนนะครับ เจียวกระเทียม ให้มันหอมนะครับ ให้เหลืองแล้วก็เราเอาปลาที่เรา ตำ เมื่อกี้นะครับ เอามาผัดนะครับ เนื้อปลาจะเหนียวนะครับ แล้วก็ ค่อยๆคนไปนะครับ ผัดให้สุกนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ ให้มันละเอียดนะครับ ผัดจนละเอียดสุกแล้วนะครับ แล้วก็ โรยผักที่เราหั่น ไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ทานกับผัก สะระแหน่นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เดอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ